สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล เราจะมาดู โอ้
สูบยาอยู่
สูบรถ
ไอ้อยู่ไสมีเขาเจ้าขายเหล้าปืนครับ แถวนี้
ฮะ โอ้ย ตอบบ่ได้เลย บ่ได้เจอหน้ากันนานเนาะ
ครับ
หน้าดำหน้าแดง โอ้ มี
ทีมงานครับ
ทีมงานใหม่มาอีก
ทีมงานปิดเรียนครับ
ปิดเรียนแม่นบ่ เออ ธรรมดา
ทีมงานปิดเรียน หารายได้เสริมครับ รายได้เสริม ขายทีมงานครับ
อ่ะ
ที่ว่าเล่นไว้กับเขา
เอาไว้อันนั้น
โอ้ย บาทดิ ป๋า บาทนี่
เท่าไหร่บุ ซื้อไว้กินเที่ยงมีแฮง
บาทเราซื้อมาเลย
ฉาบเลยบ่ มื้อนี้บ่
ครับ
ฉาบตรงไหน ตรงนี้บ่ หรือตรงไหน อ๋อ จักมื้อแล้วบ่ได้เจอหน้ากันนี่ เฮาลงเดียวแล้วบ่ ฟัก
เดือน เดือนครับ เดือน
เห็นตาเอแล้ววะ
บ่เห็นแล้ว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นึกว่าไปแล้ว
ว้าว
บ่เห็นเนาะ มาเทื่อใดบ่เห็นเนาะ ฮะ นึกว่าผู้แล้ว นึกว่าไป ฮะ เป็นไดครับหัวหน้า เป็นได
เพิ่นมีอยู่กับเมียน้อย บ่เห็นหน้าเพิ่นหลาย
อ้าว หัวหน้า คือสมว่าเป็นตาซังแท้ คอในหน้าคนหน้าแข้งฮะ
ก็ยังว่าว่าทางหน้าคนหน้าเมียสองแล้วจะว่าคอคนหน้าแข้งกันหน้าหรือว่า
คนหน้าแข้งมาแช่น้ำ ใส่น้ำแข็งคักๆเนี่ยนะ ไทมานนะ เว้าหยอกกันนะครับ เดี๋ยวจะออกมาข้างนอกนะครับ มาดูบรรยากาศ นี่คือการผสมปูนฉาบนะครับ จักมื้อคือเฮาบ่ได้เจอกันนี่เหรอ
จำบ่ได้ ผมก็ได้พี่
เกือบเดือนเลยเนาะ โอ้ ไปเฮ็ดงานสองคนเฮ็ดฟ้ากับไฟ อันนี้ก็ไปปาดท่อ ฝังท่อไว้แล้วก็ถ้าเพิ่นมาฉาบแล้ว
ล้นแล้วนะมันซื้อ
จักคนเฮ้อมือนี่เหรอ อ๋อ10 กว่าเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อเว่าผิดเว่าหยังกัดอดเอาเด้อ โอ้นี่ครับ
มาเมื่อแรกครับทั้งคุณแหละมาเมื่อสองอาทิตย์ต่อทั้งที่
ประมาณจักมือครับหัวหน้านี่ครับ แม่น ท่านใดที่ สงสัยถามมานะครับมันเป็นงวดงานนะครับเขาทีมช่างเขากำหนดเวลาแล้ว ว่าสมควรเข้าตอนไหนตอนไหนนะครับเพราะว่า งวดงานต้องสำคัญนะครับมันอยู่ในสัญญา เราก็ต้องเข้าใจทีมงาน ช่างด้วย เพราะว่าเพื่อน เป็นทีมเวิร์กอยู่แล้วนะครับในสัญญางวดงานทันแน่นอนนะครับ โอ้ยเนาะ จันขนาดเพื่อนนี่ กินกาแฟยี่ห้อหยังคือพิลึกแท้
กาแฟดำครับ
กาแฟ โอ้
กาแฟดำนี่อันซองดำมันเนาะ บ่มันมีกาแฟสำเร็จรูปกับกาแฟดำต่างหากเนาะ
อ๋อ
มันตามตรงได้บ่แม่นมาตอก
นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะครับ ปกตินี่จะ ปกติทีมอื่นเขาจะผสมทีละกระบะนะครับ ผสมทีเดียวให้เต็มกระบะเลยครับ นี่นะครับจนล้นครับ มันต้องเริ่มจากด้านในก่อนเนาะหัวหน้าเนาะเพื่อให้งานอื่นได้เดินต่อเนาะ ฝ้าไฟมันแหละเนาะ นั่น เห็นไหมครับนี่แหละ
มึงจะไปกวนไก่จ่าแสดงนะ
เทคนิคของทีมช่างเขาครับ โอ้เราเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูตัวที่ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผนังที่ฉาบเรียบร้อยนะครับว่า ลักษณะการฉาบเป็นยังไงนะครับ เนียนกริบนะครับ จังหวะช่วงบล็อกไฟ นะครับ มีการ นี่ครับ นี่ครับคือระบบงานบริษัทนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้อง คิดมาก ย้อนแสง เราก็จะเริ่มฉาบทางด้านในก่อนนะครับเพื่อให้ งานไฟฟ้างานฝ้าเพดานไปต่อนะครับเพื่อต่อ อีกงวดหนึ่งนะครับ นี่ มาดู ฉาบแล้วนะครับ ผิวปูนเนียนนะครับ ละเอียดนะครับ นี่ครับ นี่คือความชัดเจนนะครับ
โลห้าแล้วเนาะ 2 โล 5เลย
โอ้ยมึงว่ามันสิสแม่สเลี้ยงบ่อีพึ่งมันละแข้งหน้าจัดแต่
แม่
คุยกันไปด้วย ทำงานไปด้วยนะครับทีมนี้ ทีมใหญ่มาก 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 4ประมาณ15นะครับ
ลูกครึ่งเลยจะกูให้เบี้ยลูกครึ่งเลย สองบัก
สี่ ร้อยเลย
ลูกครึ่งเลย เอาไว้ลูกครึ่งแล้ว มันจะได้ประตูเป็นเดียวได้มากายนะ
บัดนี้หาเห็นหิมทางต้องหาซื้อหมักไม้หมักหยังมาต้อนก็สิมาต้อนกันเนาะ เออซื้อบักจวดมาผัด เฮียไปสามมัน หัวหน้าเจ้าแล้วสิให้คอยน้ำหลังมานี่นะ โดยเฉพาะช่างเอวะเฮียเทื่อละ3 มื้อ 4 มื้อเขาเว้า เมาแล้วข้าแต่ไปเยี่ยมยามลูกๆมีเมียทั้งหลายแหละนะ
แล้วเมื่อจัดนักก็บ่มาบ่ได้เลย
ร้อยวะ
ร้อย
เออ
เพิ่นได้
มีอะไรเนาะ หาซื้อหมกโม่มักแตงมันเนาะมาให้เนาะหัวหน้าเนาะเธอหน้าเนาะ มากอันน้ำมันน่ะมันบ่ไหวน้ำตาพี่เพศอะนะ
คนมีเมียหลายพาคนไปนอนหลายมองคน
ไปแล้วลงทางมาบ่
ลงทางมา
ไปคู่กันครับอันคุณข้ามเอวเลยครับ คนนี้บ้านบ่อไปแสนพัน
อันนั้นก็แม่นบอลข้ามเอวนะ เออ
มันจะได้ผูกแขนผูกยางคนสิเร็วๆเลยครับก็ลงหน้านี่แหละ
โอ้
เขาไม่ปลามันอยู่ใช่ไหมเราก็ได้
แม่นบ่ เอา
โอ้
แล้ว
นี่ก็เป็นความสนุกสนานนะครับ เตรียม
เวลาเราก็จะมีคู่มีเคียงกันเนาะ
ธรรมดาแล้วคนเนาะ
แม่นครับ
วัยรุ่นเนาะ
หาเครื่องซักผ้ามาซอยอยู่ซอยอันนั้นไปแล้ว เลิกงานมากับน้ำเย็นแก้วนึงก็มีแฮงไป
เมือเฮือนบัดมีคนเว้าคนจาแม่นบ่
ครับ บ่ได้มีผู้เว้าผู้จา
โย เมาเหล้าคักหั่น มันบ่มีคนลูบหลังให้ มันอยากอันนั้นได้ อยากเลยได้ห่างเทื่อ มีลายกันเลยคืออันตาเอฮะ
ใครอยู่ลูบหลังครับ บ่มากอกถึงงอน
<laughs> เอาจนเมียโทรบ่ตาเอ อันเมียคนแรกโทรบอกว่าให้อภัยแล้วกลับบ้านด่วนบ่ หัวหน้าเรียกมาทำงานบ่ ฮะ บ่ ค่อยได้คนข้างเฮือนค่อย ลูกน้องค่อย มันก็เป็นแบบนี้อะนะ
ประสบการณ์บ่
ฮะ บ่ มันลูกน้องค่อยหลาย เออ <laughs> บ่ละ แซวกันเล่นๆ นะครับ ขอบคุณทุกท่าน บรรยากาศตอนเช้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์นะครับ เข้ามาชมเพื่อความสนุกสนานนะครับ สวัสดีครับ